อาจารย์เดี๋ยวจบอันนี้ผมปรึกษาอะไรนิดนึงได้ไหมครับเดี๋ยวผมขอปรึกษาได้หน่อย
ได้ครับผม ได้ได้ได้
นี่ยิงทะลุ วันนี้เดี๋ยวมันจะต้องขยับขึ้นมาข้างบนแน่เลย เนี่ยขยับมาช่องนี้ อย่างนี้เลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อุ้ยแรงแรงแรง <laughs> หนูเจ็บ ตบสองตัว
อ่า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  อูอูอู
อูอูอู
เวียนหัว อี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  เล่นเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องพีพี
จริงเหรอ
นานมาก
ของฉันหรือของเธอ
ของฉัน
อ๋อ
ของเธอตอนนี้กลายเป็นห่วยกว่าของฉันอีก
โอ้โห
<laughs> สลับกันใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวห่วย
ของหนูกำลังจะ
มาครับ
ครับผม
อาจจะต้องช่วยผมละ
อยากได้ทีละเก้าทีละเก้าเลย
มัน
อืม
ถอยมาถอยกลับมาครับ
ตีแรง
แชทแปด
นั่นแหละ
ห้า
ไอ้นี่มันยิงทะลุ
แปด
แล้วมันยิงแรงมาก
หก เฮ้ยเขียนผิด
อ๋อถ้างั้นเอา
หก
อ่า เอาเคียวไปยืนแบบเมื่อกี้
โอ
แบบเมื่อกี้เอ้ย อ่าลงมาช่องล่างครับ ใช่
นี่ฮิวนั่นขยับชันติมาข้างหน้า เอ้ยไม่ต้องมัน อะไรตะกี้
ชั้นสามมันมันยิงไฟใช่ไหมอาจารย์ติ
ใช่ครับ ก้าวช่องนี้เลยช่องเหลืองนี่เลยก็ได้
เอา เอาธนูไปเก็บฮิวดีกว่าครับเอาฮิวลงมาที่เดิมนั่นแหละอ่ะ ใช่แล้วก็จบเลย
เอ้ยอุ๊ยมันเปลี่ยนปืนนะ
เดี๋ยวนะทำไม position มันแปลกๆ Importer หรือเปล่า
นะครับ
นี่เลือดสามร้อยไอ้นี่ตาย
เอาธนูไปแทนไนติงเกลครับ
จี แอล ห้า
เอ้ยมันถอยไปถึงแล้วเปล่าวะถึงโอเค ไนติงเกลมายืนครับ ยืนนั่นก็ได้เดินยืนนั่นแหละครับมันจะได้โดน
นี่
damage ไม่ถอนตัว เพราะมันยิงทะลุนี่
ยืน นี่
ใช่สไนมันยิงทะลุหรือเปล่า
ทะลุครับ
เออแล้วโดนแค่สองตัวไม่เป็นไร จบแล้ว
โอ้โหไปยันโน่น โอ้เลือกยิงด้วย
อืม
นี่ไง
เอาออกสองรอบด้วยนะ นั่นแหละครับกดเลย
เดี๋ยวนะ ไม่มีใครมาเก็บเลือดได้ด้วย
หรือจะยื้อเก็บวิ่งไปเก็บเลือดกันก็ได้นะครับเอา ออกช้าไปนิด
เจ็ด สามพันสามพันสามพัน
เออ ไม่ครับยืนข้างหน้าฮาโน
ห้าวไปหน่อยครับ เดี๋ยวนะ
น่ะแล้วก็ไนติงเกลขึ้นไป จบแล้ว
เอ็นเลยนะ บาย
อือหือ
อืมแรงมาก
มันไปเผาช่องบนด้วย อันนี้แย่นะ เอาธนูลงมาช่องหนึ่งครับ
เออ
สลับกับไนติงเกลอ่ะอ่ะ ไนติงเกลฮิวเลยครับ ผมต่อยแรงอยู่เมื่อกี้
แรงมาก เออชันติ แต่นวดไอ้โผล่นู่นเชื่อผมนะ
นั่นน่ะสิกดเลยครับ
<laughs> นวด นวดไม่โง่ นู่นไง
นั่นไง
<laughs> สองช่องนี้ไม่ไม่มา
แม่งเอ้ย summon ใกล้ๆก็ได้
มันมันไม่เคยเป็นใจให้หรอก
<laughs>
ไอ้หนวดบ้าน
มัน เหมือนเด็กซี่เลยเนี่ยสภาพ แม่งเลย
โอ้โหเพิ่งฮิวไปเองเจ็บอีกแล้ว
ต้องฆ่าตัวหลัง ให้ได้
ถ้าเอาเคียวกระโดด
ไอ้สองตัวหลังสุดนะครับ อันตีเลย
เอาเคียวกระโดดลง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ากดที่ธนูหน่อยครับ
เทิร์นเดียวเดี๋ยวค่อยไปไหม
ขยับกันขยับกลับเข้าไปกัน อ่ะ
รอก่อนรออันติก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป
รอรออันตีกันแล้วค่อยวิ่งไปทีเดียว
ตอนนี้มีเผา
จบเลย ไปยืนข้างหลังไปยืนอ่าสลับกับนาริงเกลใช่ แล้วหนวดก็จะไปเกิดข้างหลัง ไม่กลัวมันจะมาเกิดแทนช่องอ๋อโอเค เกือบแล้ว
เดี๋ยวตาหน้าช่วยช่วยผมเลือกของให้แอชชันติหน่อยดิ เพราะผมรู้สึกว่า
ได้ครับ
หนวดมันเกิดมามันอยู่ได้ไม่นานเลย <laughs> โดนไฟเผา
บอกแล้วว่ามันกากครับ
อืม หนวดมันมันใส่ของไปมันก็ไม่ถึกขึ้นนะครับ เลือดมันมีเท่าไหร่มันก็มีแค่นั้นเลยครับ
มีห้าร้อยครับ แบบแบบมันมันอยู่ได้ตาเดียวแล้วมันก็ไปเลยเพราะว่า มันโดนไฟเผาทีเดียวตาย
นั่นแหละ
อันนี้อันติ
อันติครับ
แล้วก็เอาเคียวกระโดดไปข้างหลัง
ใช่เคียวโดดไปหลังต้องเก็บไปสองตัวหลังก่อนอะไม่งั้นมันจะ มันเป็นตัวเพิ่มเลือดหรือเพิ่มเกราะอะ
ดูไม่ได้ด้วย เขียวๆอย่างนี้น่าจะเลือดนะครับ
อ่าต้องฆ่ามันก่อนไม่งั้น
เอาติ
กดเลย ไม่งั้นก็ สู้ตีไปก็เหมือนไม่ได้ลดอะ แล้วมันก็จะฮิวกันเองเนี่ย เอ้ยน่าจะตายพอดีมั้ง
ห้าร้อยห้าร้อย
อย่าลืมปรับหนวดนะ
โอเค เอชันติ
ตีแล้ว
เอชันติสตันได้สตันไหมครับ
กดเลยครับ เนี่ย เอฟเฟกต์ skill โคตรไม่สมเหตุสมผลเลย มันควรจะเป็นมุมกว้างอ่ะแต่มันตีไปแค่สามช่องข้างหน้า โคตรไม่เข้าใจ ยืนยืนแบบเมื่อกี้แหละ
ว่ามันจะชาร์จเข้ามาหาธนูครับ
เออตรงตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ เพราะว่าต่อให้มันชาร์จตรงไหนเราก็แค่ขยับธนูไปอีกฝั่งแค่นั้น
เอ้า
ไม่ใช
<laughs>
่
เอ้า
อ้าวโอเค สวย
โง่โง่พอกันเลย
เอาไปอีกนั่นแหละครับยืนหน้าเอาโอเค ได้อยู่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่ในวงสตัน
เอาเอาเอาเคียวลงมาช่องหนึ่งดีกว่าครับ
ไม่อยู่อยู่ในวง
เคียวขยับมาช่องอ่ะนั่นแหละ ไปเลย
นู่นเกิดนู่น
แม่งเกิดกะไม่ให้ตีอ่ะไม่ไม่ให้ใช้อ่ะ
ทำเป็นพ็อปครับผม
อารมณ์แบบมึงมึงไม่ต้องเล่น
ของตกแต่ง
อุ้ย
พันห้า
อุ้ยแรงโคตรเดี๋ยว
พันห้า ต่อยพันห้า โอ้โห
What the fuck
โอ้อันเหลือตาหนึ่งด้วย ต้องหนีไหม
Holy shit
ไอ้นี่ต้องหนี ถ้าสมมติไอ้นี่หนีมันนี่
ไม่ไม่มันจะวิ่งลงมาต่อยครับ
บอส บอสวิ่งลง บังคับตายเลยเลยไหมเนี่ย ไอเนี้ยตีไอชันติไอชันติน่าจะตาย บอสเลือดเหลือเก้าพัน เก้าพัน ผมว่าเคียวเคียวนะเคียวน่าจะ รับได้อยู่มั้ง กดเลยไหม
เดี๋ยวนะ เอาธนูลงมาช่องหนึ่งครับ เอาทุกตัวลงมาช่องหนึ่งให้หมดเลยครับ อืม ผมกลัวบอลมันเดินตามลงมาว่ะ
บอสเดินไปนู่นขึ้นไปข้างบน
ไม่มันไม่เดินขึ้นข้างบนอยู่แล้วมันเดินลงมานั่นแหละเออนั่นแหละได้อยู่อันเนี้ย
โอ้ โอเค โอเคโอเค
ยิวเลย
อยู่เลย
ดูเลย
โคตรเจ็บ อะไรได้อีกไหม โดนไปพันหนึ่ง โอ้โดนหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยอันติ
อืม ธนูขยับไปช่องครับ เออเออ
ไป
นั่นแหละครับเดินขึ้นไป เคลียร์
แบบนี้ได้ไหมครับ
มันก็โดนอยู่ดีนี่หว่า เอา
ธนู ธนูยังไงก็โดน เลยครับ อยู่ตรงไหนก็โดน
บอลมันเหลือสองพัน อ่ะมันสอง
สามพันเคียวได้อยู่
โอเคไม่เป็นไรมันผมกลัวมันจะตายเลยเลย
หนึ่งพัน พันห้าโอ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้โหย พันหนึ่ง พันหนึ่งก็ผักด้วย
ไม่รู้ว่ามันผลักด้วยเนี่ย เคียวลงมาข้างล่างเอ้ย ไนติงเกลถอยหลังไหมครับ ถอยถอยไปยืนหน้าธนูอ่ะ มันก็จะต่อยได้ถ้างั้นเอาไนติงเกลขยับมาช่องหนึ่งครับเดินหน้ามาหนึ่งเอาธนูเดินหน้ามาหนึ่ง
ถ้าสมมติเอา
อืม กดไอชันติเอาไปบนหัวบอสนะครับ อือฮึ อ่า เคียวเคียวไปอยู่ข้างหลังบอสครับ ใช่ไปเลย เอ้ยลืมไม่เป็นไร มันเหลือนิดเดียว
เจ็ดร้อย damage เราตอนนี้มันมีแค่สองตัว อุ้ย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 
แม่งเลือกต่อยถูกตัวด้วย
มันตามธนู
เอาธนูไปยืนบนหัวอ่าตรงนั้นก็ได้
เรียบร้อยผ่านละ
อ่าอันติไปเลย
อืมยังไงก็ผ่านแล้ว
เรียบร้อย ไม่ยากจัง
นี่นี่ขนาดไม่ใช่บอสนะเนี่ย
ใช่